อันยองสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us นั่นเอง ว้าววันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนสีกันก่อน เป็นสีชมพูแล้วกัน นี่เข้ากับสีชมพูดีใช่ไหมจริงๆ เป็น crewmate นะคะทำไมมีแค่5คนน่ะ เขาออกกันไปแน่ๆเลย เฮ้ยสีชมพูมันน่าสงสัยอ่ะ แต่ว่าเราเดินช้าอู้หู O2 เราไปทำ O2 ก่อน O2 O2 ยิบฟุบ30822ฟึบ ทำแล้ว การ์ดก่อน ฮะนี่ฟ้าแล้วเหรอ โอเคไป เฮ้ยมืด เราจะโดนฆ่าหรือเปล่าแต่ว่าเราจะไม่ไปนะ เฮ้ยเรามี quest สแกนตัวหุยมีคนตาย เฮ้ย เอาแล้วครับ โห เราต้องถามว่าเจอที่ไหนก่อนนะครับ เจอที่ไหนก่อน เอาดีๆนายจะโหวตเลยไม่ได้นะ เฮ้ย ฉันว่าไอเนี่ย นายไม่แชทเองอะ โอ้ย ตั้งโอ้ยแล้วไฟยังดับอยู่เลยนะ ทำไมไฟยังไม่มีใครไปเปิดเลยอะ เฮ้ย มันเป็นหรอ นี่ได้เป็น imposter กับสีขาว brownness อ้าว เฮ้ย อะไรอะ โอ้ยไม่สนุกเลยอะดิ เดี๋ยวเราแก้มไปทำต่อสายไฟก่อน <laughs> ในระหว่างที่ต่อสายไฟฟืบ ฟืบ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  สุดยอด เฮ้ยเฮ้ย report ศพ อุ้ย report ศพ <laughs> มันอยู่ที่ห้องพยาบาลนะ ใช่ skip โหวตไปก่อนเนาะเพราะเราไม่มีเบาะแสอะไรสักอย่างเลย โหวตฉันทำไม แล้วมันรู้ด้วยเหรอ ทำยังไงดีพวกเรา ปิดไฟก่อนเลยปิดไฟไม่ให้ใครเห็น ปิด ไฟ เย้ Victory <laughs> ได้เป็น crewmate ในเหล่า Among Us เฮ้ดาวน์โหลด เสร็จแล้วครับผมเฮ้ย ฆ่าต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะ <laughs> บังอาจมาฆ่าฉันต่อหน้าต่อตา แล้ว โอ้ เฮ้ย มีคนจิ้มสีส้มอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไปที่อู้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ลอยมาลากสายไฟเนี่ยนะครับ โอ้โห แล้ว quest ยากด้วยเนี่ยนะ โอเค quest เสร็จหมดแล้วใช่ไหม โอ้ ฉันทำ quest อ้าว หุย ตายอ่ะ ตายในห้องไหนก่อน ถามจริง ฮะ สีอะไรอ่ะ สีชมพูเนี่ยเหรอ ว้าว ชมพูอ่อน ฆ่าชมพูเข้มได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยชมพูอ่อนมันก็ไม่โหวต ก็เป็นฆาตกรเนาะไม่รู้จะโหวตใคร ก็ skip โหวตไปดี เขาดูออกหมด เขาอันอยู่ด้วยกันแล้วอัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาจริงอะ เฮ้ย บังอาจมาก ทำ quest รู้สึกว่า quest ใช่ไหมเฮ้ย มีคนตายอีกหนึ่งศพ รองสเต็ป สีม่วงนะครับ ม่วง ปีกค้างคาว ห้องอยู่ห้องแอดมิน อยู่ห้องแอดมิน ฮะ สีน้ำเงินเหรอ สีน้ำเงินฆ่าเองแล้วก็กดโหวตเองใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่คือสีแดงเป็นไม่ โอ้โห นี่นาย ใครเป็นอ่ะ เฮ้ย มีคนตายอีกแล้ว นั่นก็คือสีส้ม อ้าว พูดไม่ตรงกันอีกอ่ะ เดี๋ยวสีแดง เอา เอ้ยเสมอ ไม่ สรุปใครเป็น เฮ้ย เราก็ต้องบินไปดูลาดราวเดี๋ยว เราตามฆาตกรตาเทีย เฮ้ยเฮ้ยไอ้สี ฮะ สีขาวเหรอ สีขาวจริงๆใช่ไหมจริงๆใช่ไหม อ้าว ใครอะ สรุปคือ เราแพ้ใช่ไหม โอ้ยสีแดงนายยังจะมาว่าอันโรสจะบ้าเหรอ